เรื่องน้ำเนี่ยครับเราก็คุยกันล่าสุดเราก็คุยกันเรื่องที่เหตุการณ์ตั้งแต่ตอนมีเหตุการณ์ที่เชียงรายนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์ที่หาดใหญ่อีกนะครับจริงๆประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ควรจะมีแผนน้ำแห่งชาติแบบที่เป็นรูปธรรมแล้วก็มีการปฏิบัติด้วยนะครับเราเคยมีเหตุการณ์ตอนปีห้าสี่ สองห้าห้าสี่เราก็จะทำแผนอยู่รอบหนึ่งนะครับแผนที่ทำเนี่ยก็ยังไม่ได้เอามาใช้งานนะครับวันนี้ก็อยากจะให้เอาแผนจะทำแผนใหม่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นแผนเดิมก็ได้เอามาอัปเดตนะครับเพราะโลกเปลี่ยนแปลงมาเยอะมากแล้ววันนี้ Impact มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้โลกมันร้อนอุณหภูมิเพิ่มสูงมากนะครับอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น Impact อะไรครับเวลาในเวลาเท่าๆกันหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับน้ำมันระเหยเยอะกว่าเดิม นะครับหนึ่งชั่วโมงที่แดดมันส่องมาที่ผิวน้ำเนี่ยนะครับส่องมาที่พื้นโลกเนี่ยครับดินแห้งมากกว่าเดิมนะครับน้ำระเหยเยอะขึ้นกว่าเดิมมันก็ทำให้เกิดภัยแล้ง แล้วพอไอ้ตัวของเหลวเนี่ยน้ำความชื้นต่างที่มันขึ้นไปในอากาศนะครับก้อนเมฆมันก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับมันหนากว่าเดิมมันหนักกว่าเดิมนะครับพอเวลาฝนตกเนี่ยมันก็ลงมาเยอะกว่าเดิมก็จะเห็นฝนตกทีนึงห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันนี้แค่นี้เองครับเบสิกนะครับอุณหภูมิร้อนนะครับน้ำระเหยเยอะนะครับก็ตกมาก็ตกเยอะตกนานนะครับมันก็จะมีแล้งมีท่วมคราวนี้ถ้าเกิดเราไม่มีระบบการบริหารการจัดการน้ำเนี่ยนะอันนี้ยังไงปัญหานี้ก็แก้ไม่จบนะครับมันต้องแก้ด้วยเทคโนโลยีจริงๆนะครับ การระยะสั้นเลยเนี่ยก็อันแรกเลยก็คือว่าเราจะระดมคนเข้าไปช่วยเรื่องซ่อมวันนี้ครับเรามี member ของสมาชิกนะครับของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยที่อยู่ในหาดใหญ่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่เดือดร้อนนะครับรวมถึงผู้ประกอบการท่านอื่นด้วยนะครับเราก็จะมี ทีมงานเราอะครับคือ member เราอะครับที่ไม่เดือดร้อนนะครับที่อยู่ในจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็จะช่วยกันนะครับไปไปซ่อมนี้ที่เราขอรัฐบาลไปแล้วเนี่ยนะครับก็ กำลังรออนุมัติอยู่เนี่ยก็คือคนละครึ่งก็คือว่าให้รัฐบาลเนี่ยจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับอย่างถ้าเกิดบริษัทหนึ่งเนี่ยน้ำท่วมมอเตอร์เสียหายไปมูลค่าหนึ่งล้านบาทนะครับก็ให้รัฐบาลช่วยสัก ห้าแสน เข้าออก ห้าแสน เพราะความเสียหายเขาก็เยอะมากอยู่แล้วนะครับเว้นแต่ว่าเขามีประกันถ้ามีประกันก็โอเคถ้ามีประกันเนี่ยก็อยากให้ช่วยจ่ายนะครับอันนี้ก็เป็นระยะสั้นมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของการทำให้กลับมาเดินได้นะครับส่วนระยะปานกลางระยะยาวเนี่ยเรื่องการฟื้นฟูต่างๆเนี่ยครับก็มีมาตรการต่างๆเข้ามาช่วยอีกมากมายครับอันนี้ครับระยะสั้นครับ โครงสร้างของอุตสาหกรรมไทยนะครับก็ SME นะครับผู้ประกอบการ SME แบบประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น SME นะครับถือว่าเยอะมากนะครับในเชิงของปริมาณแต่ว่า contribution ของ SME เนี่ยต่อเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่เยอะมากนะครับแต่ก็มีการจ้างงานเยอะมันก็เหมือนกับว่าตอนนี้ SME ต้องมีการปรับตัวเยอะมากแต่ SME เนี่ยก็มีข้อจำกัดเรื่องของเงินทุนเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรื่องของความรู้ต่างๆนะครับในการที่จะออกไปแข่งขันได้เราก็เลยมีนโยบายนะครับ One FTI ของทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็คือ One FTI ก็มีสี่ Go การทำสี่ Go เนี่ยนะครับ Go Digital and เอ ไอ นะครับ Go Innovation นะครับ Go Green แล้วก็กลับมา Go Global เนี่ยนะครับ อันนี้จะทำให้ SME บ้านเรา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังหลักของประเทศไทยของภาคอุตสาหกรรมของไทยนะครับ สามารถจะโลดแล่นและแข่งขันได้ในต่างประเทศครับ